สวัสดีค่ะ
เป็นสไลเดอร์ใช่ไหม
วันนี้เรามาแคมปิ้งกันนะคะ พาเด็กๆมาแคมปิ้งริมน้ำ ตามมาดูบรรยากาศกันเลยนะคะ
ดิ้นไม่ได้นะลูกนะ
ใส่รองเท้าแล้วเล่นน้ำได้ใช่ไหม
ก็ได้ค่ะ
อันนี้คือเขาให้เราทำอาหารตรงนี้มั้งเนาะ
ใช่ให้เราใช้
ลึก
ลึกมากเหรอ
ที่ไหนลึกมากที่ไหน
จริงถ้ามองใกล้ๆนะไม่ลึก
เล่นน้ำไหมครับ
เล่นครับ
เล่นครับ ไปเย้ย
ฮะ
วังดิ้นนอนหลังไหน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สองหลังสี่สองหลัง
จ้า
อันนี้นอนกับ หลัง มาอยู่
นอนกับใคร
นอนกับมันที่นอนกับมาม่า
จ้า แล้วสีดาวอ่ะ
ไหนจะไม่ล่าจะไม่ได้ดูเต็นท์หน่อย
สีดาวด้วยเหรอ สีดาวด้วย
มันไม่พอ
เนี่ยเขาให้ตรงนี้หมดเลย 4-5 หลัง
โอเคไหมโอเคไหม
เหรอ
ใช่เนี่ยนะตรงนี้หมดเลย
น้องอยู่กับเจ๊ยัดหน่อยเจ๊ยัดกลัว
เราข้างบนก็ได้
เริ่มเจอเยอะกันอยู่
ยุ่งมากไหมไม่รู้
ได้ค่ะ
นี่คือเต็นท์นะคะที่เขาเตรียมไว้ให้ พิธีกรตัวจิ๋วตอนนี้เราอยู่ไหนคะ สุบบ้านสวนเฮีย
อ๋อน้องจะเข้าเหรอ
ฮอ
ประตูเข้า
น้ำใสสวยนั่นเลย
เดี๋ยวน้ำใสมาก
น้ำใสมาก
น้ำกำลังดีเลย
มีเปลสบายเลยทีนี้
มีเปลสบายเลย
แต่ว่ามีก้อนหินในถุง
จ้า
จ้า สวัสดีครับ วันนี้เรามากางเต็นท์กัน
เราไม่ได้มากางเต็นท์เขากางไว้ให้ละ
เราเอาเต็นท์ของเรามาด้วยเราเอาเต็นท์ของเรามา
เรา กางอีกเหรอไม่กางแล้ว
ใช่ กาง
ไม่กาง
กาง
กางทำไม
เราอยากกางเต็นท์
ไม่ต้องกาง
กาง
ลืมเจอก็ย่อ
น้ำใสมากเลยสวนเฮียฮ้อครับ สวนเฮียฮ้อ
นี่เนี่ยอยากเอาอันนู้นไหมอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นทางเข้าน้ำตกโตนาช้าง
หน้านู้น อยู่หน้าไหลมามันอยู่
นะครับแล้วก็
หน้าเลยนะ
พอเข้ามาเนี่ยก่อนถึงทางขึ้นน้ำตกมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดไปจัด
ลองเลี้ยวซ้ายตามถนนมาเรื่อยๆมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซ้ายขวาเจอแยกเราเลี้ยวขวาแล้วมาเรื่อยๆก็เจอป้ายเลี้ยวซ้ายเข้ามาสวนเฮียฮ้อครับ ต้องมาครับจัดว่าเด็ด
ทางนี้ค่ะ อะไรนะคะ นี่จะจับนี่
นะคะ
มาช่วยหน่อยเฮ้ย
เราสามารถกางเต็นท์คนเดียวได้ไหมคะ
ได้แต่มันยาก
<laughs> พี่เปิ้ลสู้สู้ นี่หนูต้องช่วยใช่ไหม โอ้โหเหงื่อแตกค่ะ เหงื่อแตกเพราะว่าร้อนใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วนะคะเต็นท์เรา อันนี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำนะคะ ไอดิน ไอดินครับ พอแล้วค่ะ ซื้อมาเยอะแล้ว ค่ะ
ทำไมเห็นอะไร เฮ้ย ไหนปักกันยังไง ปักกันยังไง ปักกันยังไง มันดี
พี่เปิ้ลทำอะไรอ่ะ
ตำน้ำจิ้ม
ตำน้ำจิ้ม
ซีฟู้ด เดี๋ยวเรามีปลาย่าง
ปลาย่าง
มีปลาย่าง มีหมึกไข่ย่าง
แล้วก็มีทุเรียนอยู่ตรงหน้า
แล้วก็ทุเรียนย่าง
อะไรนะคะ ย่างเนื้อ
ทุเรียนย่างต้องมาเลยนะ ต้องมาเลยทุเรียนย่าง
ทุเรียนย่าง
ทุเรียนบูดูโด ละมาเอื้อเสีย
หรือว่าปิดไว้ก่อนก็ได้นะ ค่อยทอดเวลาจะกิน
น้องนอนไปเลยนะ เงียบเลย ใส่ไหม ใส่อะไรก็ได้ใส่หนึ่งเส้น
เสียงมือไม่ค่อยได้ยินกันแต่ว่า นี่เอาอะไร
เอาอะไรอีก น้องอยากกินอะไรอีก
ไม่เอาแล้วอะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
เอาไว้ ไปเลย
คุณลินกินอะไรหรือยังอ่ะ
ครับ โรงเรียนเนี่ย
บอกมามายิบตัวซับไปยากกันนะ ไม้แต่เปลือกมัน
ลังมันแข็งไหมเปล่า
ฮะ
ลังแข็งไหมเปล่า ตึ๊ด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 
เมีย มาเล่นนี่คือชุกแล้ว เออยางเป็นแต่ไม่รู้ว่าทุกไม่ทุกฮะ
ปีเปิ้ลนั่นแหละมาบิสูจดิ
ฮะ ดินี่ห้างเค้งดิ
ดูเสือไม้ไม่ได้ไฟมันเลย
สวย เช้านี้เราทำอาหารนะคะ อันนี้ผัดอะไรคะ
อันนี้ผัดไซยองเต้ มะละมะละมะละแมว มะละแมวผัดไข่ มาจากยอดดอย มะละแมวมาจากเชียงใหม่ แต่เรามากินกันที่
ที่ในวัง
ในวัง ปกติจะแบบ ประมาณนั้น
ไปกองที่ดินมาเลย
<laughs>
เวลาไปไหนนี่สลาน
ไปไหนคะ
ไปเล่นน้ำ เล่นน้ำว่าแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ
พอแล้วแม่
พร้อมแล้ว
ลงไปเลย
บอกว่าพร้อมเล่นน้ำแล้วไปเล่นกัน
อะไรนะพร้อมไหมยัง
มาแล้ว
พร้อมแล้ว
ไปเลย
พร้อมแล้ว
ไปเลย
ไปไหนอ่ะ
ทางนี้ล่ะ
<laughs> อันนี้เล่นมุกใช่ไหมเนี่ย
มา
มาที่ไหน
เนี่ยไปตรงนี้เลยเดี๋ยวไปเล่นตรงนู้นมันจะไปเล่นตรงนู้น
อ๋อ
มาเร็ว
เอาเล่นตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนมาเร็ว มา
ไปเร็ว
พาไปพาหมาพาไป
ได้
อะไรนะ ตรงนู้นเหรอ เขาอยากเล่นตรงนู้น
ตรงนี้แหละนี่บังเล่นตรงนี้นี่
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปไป
เร็วไหม
มาเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่ไม่ต้องแต่ช่องนะ
ใช่ อันนี้คือวัง